หากถามว่ากระผมคือใคร กระผมมีชื่อว่าเซมิล เป็นพ่อบ้านของตระกูลเซเลซิน หรือคือตระกูลของเทพผู้สร้างผู้ยิ่งใหญ่ แต่ว่าท่านผู้นั้นได้ส่งผมลงมาที่นี่ ที่โลก MagicWarfare คือเราก็ไปปล้นมาเหมือนกัน
บ้านกู
แต่ปล้นมาแค่ lapis แล้วก็อะไรวะ
ปล้นบ้านกูเบื่อ
แค่ lapis ว่ะ
บ้านกู แต่มาสำคัญมากนะ ย้ายบ้านหนีอะไรอย่างเงี้ย ของสำคัญกูโดนปล้นหมดเลยอ่ะเหล็กกูหายหมดเลยจงมันโซ่ เจนี่
เดี๋ยวฉันไปดูจอมมันโซก่อนว่าเป็นยังไงบ้างล่ะ
คุณนับถือด้วยเนี่ย
ล่าสุดจอมมันโซได้ไปขโมยของจาก บ้าน วี แต่ตอนนี้ได้ยินมาว่าการจะย้ายบ้านหนี ซึ่งดูมันก็จะเป็นอย่างนั้น แต่ฉันหนีก่อนดีกว่า ฉันไม่บอกเขาหมดเปลือกเลย ฉันต้องหนีแล้ว
หนีไปไหน
ฉันหนีจอมมันโซเลย
อีสัส ใครห้ามปล้นบ้านกฎใหญ่ไม่กฎห้ามปล้นบ้าน
คืออย่างที่รู้ว่ามันมีแต่กฎที่เขาเรียกกันว่า ปล้นกันได้
วีโดนปล้นทุก
แล้วก็ตีกันได้
วีโดนปล้นทุกเซิร์ฟเลย เซิร์ฟทุกเซิร์ฟวีจะต้องถูกปล้น
เบื่อไป
วีโดนปล้น วีผู้ถูกกระทำ แฮชแท็กเซฟวี
โดนปล้นตลอด
สัตว์ ใครมัน กล้าปล้นเหล็กวะ จะเจอหน้ากูปล้นในไม่ กูจะปล้นกลับแม่งเลย
เกิดบ้านเข้าตรงนี้เหรอ
แม่งเอ้ยเหล็กกู
เอ้ย รู้ไหม เห็นฉากหิมะอย่างนี้แล้วนึกถึงอะไร มันต้องนึกถึงว่า Where you go I go What you see I see
Where you go, I go. What you see, I see.
เป็นพ่อบ้านก็ต้อง ทำหน้าที่ในฐานะพ่อบ้านให้ดีที่สุด ไม่มี
จากนั้นปุณก็โซแซดไปตลอดกาล
มันเอาของไปหมด หรือเปล่า ไม่หมดนี่หว่า
ฮะ
มันไม่เอาอันนี้ไปได้ไงวะ มานาเอเซนส์เนี่ย มันไม่เก็บไปไว้แลกเหรอวะ
ไอ้ปุงมันย้ายบ้านเหรอ
หมายถึงเองไม่ใช่เหรอ
เออเราย้ายบ้าน
ใช่ แต่เองไม่เอา mana essence ไป แล้วก็เหล็กที่ฉันอุตส่าห์เอามาให้ แล้วก็เกาะทอง งั้นจะเอาคืนเลยแล้วกัน
ฉายานะ ไม่ได้ไหม
เราแนะนำว่าอย่าเกิน ฉันแนะนำว่าอย่าไปเกิน 100 บล็อก ไม่งั้นมันจะแหลกมาก ทั่วไป พวกนั้นรู้จักที่อยู่บ้านฉันแล้ว บางทีฉันเองก็ควรจะย้ายออกบ้างนะ
เองก็ช่วยเราปล้นนะมิกอย่าลืม
นั่นก็จริง แต่ฉันปล้นมาอย่างเดียว
สิ่งอะไรสำคัญกูปล้นหมดอะ คงจะโซแซดนะ
แต่ฉันก็ขโมย เองมาอีกทีหนึ่ง
ใครนะ
ขโมยของที่เหลืออยู่ในบ้านเก่าเองอะ
ไอ้กูขโมยของเลย
หมายถึงเรา
หรอ
ใช่
ขโมยอยู่เหรอ
ขโมยเสร็จแล้วด้วย จนจะย้ายบ้านหนีแล้วนะ เอาละฮะ ในฐานะพ่อบ้านนะฮะ เราก็ต้อง ทำหน้าที่สิ่งที่พ่อบ้านควรจะทำนะฮะ แต่ว่าสิ่งที่เราไม่เข้าใจก็คือ เอ๊ะ ที่นี่ถูกขโมยของไปแล้วเหรอ ทำไมท้องฟ้ามันแปรปรวนวะ สวามล่ะ คุณจะอยู่แถวนี้ดีไหมนะ จริงๆ พื้นที่อย่างนี้ก็ค่อนข้างอยู่ได้นะ แต่อยู่ยากนิดหน่อย เพราะว่ามันทำฟาร์ม ทำเกษตรอะไรไม่ได้ สำหรับพื้นที่มีหินเยอะอย่างเงี้ย ส่วนสวามพื้นที่มันก็ดูมืดๆไปหน่อย พื้นที่อย่างนี้มันก็ดู ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ด้วย เพราะว่าการที่มันโดนล้อมอย่างนั้นนะมัน มีสิทธิ์สูงที่เราจะโดนแบบว่าโจมตีได้โดยที่ตอบโต้ไม่ได้ ฉันเริ่มไม่เข้าใจแล้วทำไมมันมืดอย่างนั้นล่ะ มันมืดสว่างมืดสว่าง ที่นี่จะเป็นที่อยู่อาศัยของฉัน ในตอนนี้ เกาะเล็กๆที่อยู่ห่างไกลผู้คน แห่งนี้นี่แหละ เป็นว่าตอนนี้ฉันได้สร้างบ้าน ไม่สิเรียกว่าบ้านไม่ได้ เรียกว่าที่กบดานใหม่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ก็เอาเป็นที่ที่นี่ไปก่อนแล้วกันนะ ก็ ท่านผู้นั้นก็บอกว่าให้ฉันมา ที่โลกนี้เพื่อที่จะให้ ทำอะไรสักอย่างซึ่งภารกิจ มันคือภารกิจ กำจัดมังกร Ender Dragon แต่ภารกิจเนี่ยฉันจะต้องทำทีหลัง เขาบอกว่าให้ฉันเนี่ยใช้ชีวิต ภารกิจแรกคือให้ใช้ชีวิตแบบว่าเอาชีวิตรอด ให้อยู่ให้รอด กันก่อน แล้วก็ค่อยไปทำภารกิจจะกำจัดมังกรทีหลัง ฉันลืมกดเปิดโปรแกรมอัด ทั้งที่ฉันอัดคลิปมา น่าจะ10กว่านาที โดยที่ไม่เปิดโปรแกรมอัดวะเนี่ยนะ โอ้ลืมอัดได้ไงนะเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า See you again goodbye.
ระดับ 4